คำโตไหม
แต่ห้ามเอาลง YouTube แล้วกันนะ
โอเคสัญญา คำโตๆเลย ไปเกิน
แต่กันก็กินแล้วนะ
แบ่งไปแค่เนี้ยเท่ากับหนูแท้
หนูแท้ยังเล็กกว่านี้
มา มันมาทาม ไป ปกติก็กินเด็กๆก็กิน
ปกติที่ไหนล่ะ เอาไปให้พี่เขาช่วยกินเลย
เด็กๆก็กิน
ไม่เคยกิน
เคย
เลมอนยิ่งไม่ได้เลยมันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเกินไปแม่
แม่อ้ำเองบาย
บาย